ค่ะทุกคน ก็ตาย ตอนนี้อยู่กับช่อง FAYNWK นี่
เขาทาอยู่
คือเรือวะฮะ
บอกไอ้กุ้งแน่นั่น เขาบ้านได้ติดตาม
ตอนนี้ เป็นเวลา3 ทุ่ม
หึสามแล้วติ
จักแล้ว
นั่นได้เห็นอย่างอยู่
มันจะเห็นเลยนี่ เรากำลังจะทำการ ย่างบุยย่างหมู
หมูหัน
ย่างหมูหันนะทุกคนนะมันจะออกมามันจะสุกหรือไม่สุก ขอให้ทุกคนรอติดตามชมคลิปเราให้จบนะครับ ขันว่าจบนี่บ่ฮู้นี่ว่าสุกหรือบ่สุกต้องให้จบเด้ ตอนนี้เราก็ก่อไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนเพื่อที่จะทำการ ย่างหมูหันนะทุกคนนะ สิออกมาเป็นหมูหันที่กินได้หรือหมูหันที่กินบ่ได้เด้อเฮาต้องรอส้มเด้อ รอส้มเด้ออย่าลืมเด้อ ขนาดเอา ขึ้นหมด พ่ออย่าไปซุน เออได้แล้วลูกได้แล้วเดี๋ยวแม่ไปเฮ็ด ตอนนี้กำลังเลี้ยงอุยหุยเลยนะครับทุกคน โอ้โห
นี่เราอยู่นี่
กรุบกรอบกรุบกรอบครับกรุบกรอบ ดูบรรยากาศรอบๆของเรา มีแต่ดูบรรยากาศอย่างเดียว โอ้เป็นแต่ได้กินอยู่นี่
ผมว่า
เอาพริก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  เอาใส่ เอาเพิ่มขึ้นไปอีกดิ
เพิ่มขึ้นอีกข้าง
อ๋อ เราตอนนี้เรากำลังเพิ่มซัน
มาไปพริกเลยพริกเลยกันเลย
พริกพอละ ตอนนี้เรากำลังเพิ่มซันพริกแล้วนะครับทุกคน โอ้โห
ยับไปทางบนอีก
ถอยหลังขึ้นอีกนิดหนึ่ง โอ้
หัวมันบ่ทันได้สู้
เต่ามันคือขาดสิกใช่ปะ
สิมันมีฝาโอ่งอีกฝาหนึ่ง มุม
ได้เลยดิ
โอ้ยทำเตาอบเลย
โอ้ บ่มีว่ะ
ฝาโอ่งสองอัน
เอาติ ตอนนี้หมูของเราถึงไหนกันแล้วเนี่ย ใกล้สุกไป
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับเอาเดี๋ยว
ใกล้ได้กินแล้ว
ปล่อยให้มันลง คำว่าไก่นี่เคยได้ยินประมาณครึ่งชั่วโมงที่แล้วอยู่เด้นี่
นี่
มันเหลืองงามแล้วแหมมันจะเป็นสีสีดอยู่เลย
หอม เออเหลืองแล้วสอบสอบสอบรอแป๊บได้ไหมคุณ
รอแป๊บเดียวครับ
ครับรอแป๊บได้ไหมคุณเบิ้งตีละ
แบบบ่กินแบบเดียว
เอาถ้าเฝ้าแล้ว
เสร็จแล้วนะทุกคนนะเหลืองอลามชามน่ากินมากเลยโอ้ยบอกอันนี้ก็ได้กล้วยตัวนี้
มันต้องบอกว่า
ไม่ใช่กล้วยธรรมดาเลยกล้วยสุกนี่
กรอบนอก
กล้วยธรรมดาเลยนี่กล้วยสุก
กรอบนอกดิบในนะทุกคนนะ
ที่ว่ากรอบนอกดิบในมันเป็นไปได้บ่
เอาไงไปอบอีกที
เอ๊ะ
ความนอกยิบให้เลย
เสร็จแล้วเอาแช่เขียวแช่เขียว
ไอ้นี้นั่นยัง
เราก็จะจบคลิปหมูหันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคน เราจะกินอย่างอร่อยและอร่อย ขอบคุณครับ